โดยที่ u เท่ากับ 4.9 เมตร per sec 4.9 เมตรไม่ใช่ per sec square 4.9 เมตร g เท่ากับ 9.8 เมตร per sec square แล้วก็ v ปลายเนี่ยเท่ากับ 0 v เท่ากับ u บวก at อันนี้เป็น 4.9 บวก a อันนี้ติดไว้ก่อน t v ปลายเป็น 0ทำไมถึงเว้น a เอาไว้นะ เพราะว่าจะแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เริ่มต้นชื่อv เป็นบวก 4.9 แสดงว่า เรากำหนดว่าทิศพุ่งขึ้นเนี่ยต้องเป็นบวก พอทิศที่ตรงกันข้ามกับทิศพุ่งขึ้น ซึ่งเป็นทิศที่ต้านเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศที่ต้านก็จะต้องเป็นลบถูกปะเพราะว่ามันทิศตรงกันข้ามกัน มันต้องสลับกันสิ G เนี่ย ทิศลงซะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย G ต้องมีทิศเป็นลบ 9.8 เมตร per sec square เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น v เท่ากับ u บวก at v เป็น 0 u เป็นบวก 4.9 a ก็คือ g ก็เป็นลบ 9.8 คูณ t ย้ายมาก็เป็น 9.8 t เท่ากับ 4.9 ก็จะได้ t เป็น 4.9 หาร 9.8 จุดจุดเลื่อนจุดนะ1ส่วน2 0.5 t เท่ากับ 0.5 ใช่หรือเปล่าไหนลองดูช้อยเอ่ย ก็ตอบข้อ 1 t เท่ากับ 0.5 นานเท่าใดลูกบอลจึงจะเคลื่อนที่ไปจนถึงจุดสูงสุด เดี๋ยวย้อนกลับมาดูอีกนิดนึง อันนี้ในกรณีที่สมมติเราคิดถึงลูกบอลขาขึ้นละคราวนี้เขาถามอีกว่า ถ้าจาก v สูงสุดเนี่ยเท่ากับ 0 นานเท่าใดเนี่ย v จะถึงลงมาณจุดที่เราโยนขึ้นไปในข้อนี้เนี่ย เราก็จะใช้ v เท่ากับ u บวก at เหมือนเดิม ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือได้ เพราะว่า ระยะทางเวลาโยนอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็น v เท่ากับ0นะจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้นะv เท่ากับ0นะ อันนี้ตรงนี้เป็น v เท่ากับ0 v ที่ระดับเดียวกัน สมมติระดับนี้ v ที่ระดับเดียวกัน v ที่ระดับเดียวกัน จะเท่ากัน แต่ทิศ ตรงข้าม แค่นั้นละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยทิศขึ้นเป็นเท่าไหร่ 4.9 ทิศลงต้องเป็นเท่าไหร่ลบ 4.9 ถูกปะเพราะว่ามันพุ่งลงนี่นะ ทีนี้เราก็ลองแทนดู v เท่ากับ u บวก at ตะกี้เราเคลื่อนที่จากตรงไหนเอ่ย จากบนสุดถูกไหม v เท่ากับ0ก็แทน u เริ่มต้นเป็น0บวก a a ก็คือ 9.8 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ t แต่ a เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวกถูกปะทิศลงเป็นลบ แต่พี่สมมุติพี่อยากเปลี่ยนบ้างอะกำหนดทิศลงเป็นบวกทิศขึ้นเป็นลบได้ไหมก็ได้นะก็คือว่าทิศลงเป็นบวกก็คือ g ถูกปะเพราะ g ลง g ต้องเป็นบวกเป็นบวก 9.8 v ลงก็ต้องเป็นบวกถูกปะเพราะ v เนี่ยมันทิศลงนี่ ก็เป็นบวก 4.9 ก็จะได้ t เป็น 4.9 หาร 9.8 แต่สมมุติว่าพี่ไม่เปลี่ยน v เท่ากับ u บวก at ทิศครึ่งเป็นบวกทิศลงเป็นลบเพราะฉะนั้นเนี่ย u เป็น0ตัดทิ้ง a นี่ต้องเป็นลบ 9.8 t ล่ะ เราหา v ก็จะต้องเป็นลบ 4.9 ก็จะได้เท่ากันเพราะลบมันตัดลบ ก็กลายเป็น t เท่ากับ 0.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตัวอย่างที่แสดงให้เห็นเนี่ยหมายความว่าเครื่องหมาย ไม่ส่งผลต่อคำตอบไม่ว่าจะกำหนดทิศขึ้นเป็นบวกหรือทิศขึ้นเป็นลบ ย่อมได้คำตอบที่เหมือนกัน โอเคไหมถูกหมด แล้วก็มีความรู้ที่ต้องเสริมอีกนิดนึงก็คือว่า v ที่ระดับเดียวกันเนี่ยจะเท่ากันแต่ทิศจะตรงกันข้าม แล้วก็เมื่อทิศ ที่พุ่งขึ้นแต่ g เนี่ยพุ่งลงมันสลับกันทิศขึ้น g ลงก็คือจะเป็นความหน่วง v จะลด แต่ถ้าเกิดทิศเดียวกัน v จะเพิ่ม แล้วก็การโยนของขึ้นไปเนี่ยจุดสูงสุด v จะมีค่าเท่ากับ0โอเคนะ ข้ ที่ 24 โจทย์ก็มีอยู่ว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดอัตราเร็วของวัตถุเป็นอย่างไร การเคลื่อนที่แบบ projectile คืออะไรเอ่ยก่อนอื่นก็ต้องทวนไปตั้งแต่ที่เคยสอนไปเลยว่าการเคลื่อนที่เนี่ยก็แบ่งออกเป็น2แบบก็คือ การเคลื่อนที่แบบตรง แนวตรงหรือการเคลื่อนที่แบบไม่ตรง ซึ่งอาจจะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมหรืออาจจะเป็นวิถีโค้ง หรือที่เรียกว่า projectile หรืออาจจะเป็นการเคลื่อนที่แบบแกว่งไปแกว่งมาอย่าง มีค่าแกว่งไปแกว่งมาณจุดเดิมอะนะก็คือ simple harmonic projectile ก็คือการเคลื่อนที่วิถีโค้งเป็นหนึ่งในการเคลื่อนที่แบบไม่ตรงวิถีโค้งนี้เป็นวิถีโค้งยังไง ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติพี่ขว้างก้อนหินเนี่ย ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ปรื๊ด นี่แหละคือการเคลื่อนที่วิถีโค้ง ด้วยมุมทำกับแนวระดับเป็นเซตา แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการเคลื่อนที่เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นแนวตรงเนี่ย แนวตรง วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นวัตถุเคลื่อนที่ลง มันมีการเคลื่อนที่อยู่ในแนวแกนเดียวก็คือในทางนี้ก็คือเป็นแกน x ทางนี้ก็เป็นแกน x เหมือนกันแต่เป็นลบ x อันนี้ก็คือเป็นแกน y ถูกปะเป็นการเคลื่อนที่ในแกน y แต่ไอนี้เนี่ยมันมีทั้งการเคลื่อนที่ในแกน x แล้วก็แกน y เพราะว่ามันก็เถิบไปทาง x ด้วยเถิบไปทาง y ด้วยพร้อมๆกันเราจะทำยังไง และปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้นอีก เมื่อ ดันมีค่า g มีค่าความโน้มถ่วงเนี่ยกระทำต่อวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เฉพาะในแกน y ซะด้วยแต่ในแกน x เนี่ยไม่มีแรงใดๆกระทำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแตกแกนสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ projectile เวลาแตกแกนทำยังไง อันดับแรก ตั้งแกน ตั้งแกนก่อน นี่เป็นแกน y นี่เป็นแกน x จะแตกเนี่ย เคลื่อนที่ด้วยความเริ่มต้น u แตกมาแตกยังไงแตกให้ u เนี่ยจากแนวนี้เนี่ยมาเป็นแนวนี้กลับเป็นแนวนี้ แตกยังไง ก่อนอื่นก็เดี๋ยวดูรูปสามเหลี่ยมนิดนึง รูปสามเหลี่ยม นี่คือเซตานี่คือ u หรือเราจะเรียก u อีกชื่อหนึ่งว่าฉาก ฉาก เพราะ u เนี่ยตรงข้ามมุมฉากไง เรียก u ว่าฉาก แล้วก็เรียก ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ว่าชิด เพราะว่ามันชิดกับมุมตรงนี้มุมเซตา เราก็จะเรียกตรงด้านนี้เนี่ย ว่าข้าม เพราะมันตรงข้ามมุมเซตา คราวนี้เคยรู้หรือเปล่าว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามส่วนฉากก็คือไซน์ ข้าม ส่วนฉากตรงนี้ข้ามส่วนฉาก ไซน์ ชิดส่วนฉากคอส ข้ามส่วนชิดแทน เราจะจำเป็นข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็เป็นไซน์คอสแทน พี่เขียนให้ ข้ามส่วนฉาก